เหตุผลที่คนเรานะคะมักจะกินเหล้ากินบุฟเฟ่หรือกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะหลังจากเลิกงาน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเกิดภาวะเหนื่อยล้าในการตัดสินใจนั่นเองค่ะ เวลาที่เราทำงานนะคะ เรามักจะพบว่าตัวเราเนี่ยจะต้องตัดสินใจเยอะมาก คือตั้งแต่เราตื่นมาทุกคนลองคิดตามไปพร้อมกันตื่นมา เราก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยจะแปรงฟันก่อนดี หรือจะล้างหน้าก่อนดีนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะคิดว่าวันนี้คุณจะใส่ชุดสีฟ้าดี หรือจะใส่ชุดสีขาวดี หรือว่าจะใส่รองเท้าอะไรดี ใส่กระเป๋าใบไหนดี อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาที่เราตัดสินใจอะไรมากๆทั้งวันเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สมองของเราเนี่ยเกิดการเหนื่อยล้า แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันคิดไม่ออก นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนที่แบบเราแบบตอนกลางคืนหรือตอนเย็นๆนะสมองเราล้าแล้วใช่ป่ะ เรามักจะไม่คิดอะไรแล้ว อย่างเช่นการที่แบบ กินอาหารไม่มีประโยชน์ หรือว่าทำอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ต้องคิดอะไรอะนั่นแหละคุณก็จะทำสิ่งนั้นค่ะ เพราะว่าภาวะนี้นั่นเอง ดังนั้นเราจะหลีกเลี่ยงยังไง หลีกเลี่ยงโดยการที่พยายามตัดสินใจในเรื่องที่มันสำคัญสำคัญก่อนนะคะ หรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นที่ต้องให้คุณตัดสินใจ คุณก็อาจจะแค่ คุยกับตัวเองให้มันเรียบร้อยไปเลยว่าเฮ้ยต่อจากนี้คุณจะเอาแบบนี้อย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างอดีตประธานาธิบดีนะคะ คุณบารักโอบามาเขาก็มักจะใส่สูทนะคะ สีเทาอะไรอย่างเงี้ย คือกับสีกรมอะไรเงี้ยเขาจะมีแค่2สีเท่านั้นนะคะ หรือว่าอย่างคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาก็จะเน้นการแต่งตัวแบบสไตล์มินิมอลเรียบๆนะคะ ใส่แบบโทนสีพื้นทุกวัน เพราะว่าอะไรไม่ต้องคิดว่าแบบวันนี้ฉันจะเอาไปทำอะไร เพราะว่าสมองเขาเนี่ยมีไว้คิดกับสิ่งที่มันสร้างสรรค์ แล้วก็มีงานสำคัญใหญ่ ๆ ที่รอรับเขาในแต่ละวันนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเทคนิคที่คุณนำมาฝากกันนะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ และใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูเนยได้เลยที่เพจ Passion to Win นะคะ วันนี้ครูเนยไปแล้วนะ บ๊ายบาย